อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละเนาะ แต่ว่าทำไมคนจริงๆมันมีห้าคนน่ะ ก็จะมีเด็กแทรกมาคนหนึ่งก็เลยต้องเอาหนึ่งเข้าไปแบบนี้
โอ้แม่เจ้า
เยอะมากเลย
อยู่ประมาณนี้นะ ไม่รู้อะไรนะ
ฝันแม่นมากเลย
ใบค่ะ ลุงหนึ่งใบ
ฝันแม่นมากเลยนะธรรมดา
นะครับ เดี๋ยวปล่อยไปตามธรรมชาติเนาะ มันมีโครงเขาว่าหวยอาจจะเบิ้ลก็ได้นะ
วันจันทร์เลขหวย
ตัวแบบนี้ผมเดาไปประมาณนี้ สามตัวมันยากอยู่ แล้วก็ดักทางหลายอย่างอยู่ก็เลย น่าจะมีบางสิ่งบางอย่างนะ ที่ชอบอยู่ จะเป็นไปได้ไหมตัวนี้แปดเลข8กับเลข0พูดง่ายการแปลไปคือตัวนี้ก็มี2กับ6เขาให้มาแล้ว ตัวนี้เราจะทิ้ง5ก็ไม่ได้บางครั้งมันออกล่างได้ก็เป็น5นิ้ว แต่คนมีทั้งหมด5คนนะ ไม่ใช่4 1 2 3ตัวนี้ก็มีเด็กอีกคนหนึ่ง ถ้าดูตามรูปน่าจะพ่อจูงมือลูกอะไรอยู่ประมาณนี้นะอย่าบอกว่า7มาอยู่นะ7กันหนึ่งตัวด้วย ก็น่าจะประมาณนี้นะเบื้องต้นอย่าเพิ่งไปหวังอะไรมาก เราวิเคราะห์ไปตามรูปภาพก่อนใครฝันอะไรก็ลองไปเจาะดูก่อน นะ ฝันว่าซาวข้าวมีแต่มด ซาวเข่าก็มีเลขหนึ่ง511ซาวเข่า มีแต่มดมดกับหนึ่งอะตัวน้อยๆ หกแปดอะไรแบบนี้นะอยู่ประมาณนี้เบื้องต้นนะเราดูตามรูป ตัวนี้ค่อนข้างจะสูงหน่อยเป็นเด่นอยู่นะตัวนี้ ปริศนาตัวนี้อาจจะอยู่3ตัวอยู่ในนี้ และอันนี้อาจจะเป็นบอกเลขล่างก็ได้อยู่ประมาณนี้นะ ถ้าออก25 26ก็ถือว่าง่ายไปเลย
อีกาเหรอหรือจะช่าง
ใช่เลย แต่ช่าง มีไหมโลโก้ จำไม่ได้ ตอนนิดหน่อยมันไปสองทางอ่ะ ฝันเห็นแบงค์20รอ9เลยตีเป็น902นั่นน่าจะไปได้นะตัวนี้ เพราะผมก็ดูเหมือนกันมันไปได้มันไปได้ถ้าเขาจะซ้ำเลขศูนย์อีกรอบหนึ่งอ่ะไปได้
นี่ไงกระทรวง
ใช่ไหมเป็นรูปตาชั่งนะ สัญลักษณ์รูปกระทรวงนะพิมพ์เข้าไป ใน Google น่าจะเห็นนะสัน เบิ้ลอะไรอ่ะ ฝันว่าไฟไหม้รถนะครับทะเบียน6328นั่นถือว่าเข้าท่าเพราะ1วันเกิดของเจ้าด้วยวันที่28เดือนหน้าหรือเปล่า ใช่ใช่วันที่28มีสิทธิ์มีเอี่ยวมีเกี่ยวนะครับ วันไหนยังนะใจเย็นๆเด้อวันนี้ผมเพิ่งไล่แล้วดู แต่ยัง เมื่อที่แล้วผมก็ตรงชอบไอ้ตรงกรอบสี่เหลี่ยมนะ ไงล่ะ ผมปริ้นเป็นส่วนตัวมาหรือเปล่า ร้อยเอ็ดอ่ะ ผมขี่รถผ่านร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์พอดีงูเข้าบ้านเขาไปตีเนาะ ผมเลยไปซื้อบ้านเลขที่เขาก็ถูก3ตัวเลยนะ
อืม
เคยนะเคย
ครับ
388น่าคิดตัวนี้น่าคิด น่าคิด88ได้ มาแล้วคุณกรวรรณนานแล้วว่าที่ไม่ได้แซวเรื่องนี้ งวดนี้พยายามทำใจนะว่าเลขยากอ่ะ
เบาไปก่อน
ตราปปสฮะ ตักหมอโมอ๋อชอบ ผมโมเหรอ จะให้ดูก็ยังไม่อยากให้ดูเนื้อบันไดเพราะว่าหนึ่ง มันซับซ้อนอยู่
ยังไม่ชัดเนาะ
แต่ผมไล่บางทีผมต้องไปปริ้นออกมาใหม่ก่อน
รัชกาลที่6นะลุง
อ๋อ
อืม
มีอยู่บันไดน่าสนใจอยู่แต่ว่าเดี๋ยวผมจะปริ้นก่อน จอมยุทธตักโมตักโมใช่ไหมตักหมอ
2459
ตักหมอโมอ๋อตักหมอโมนะครับก็ขอบคุณสำหรับแรงใจนะสำหรับคนที่ชอบ
เป็นเครื่องช่าง
สายนี้เนาะสายนี้
เป็นเครื่องช่าง
ถามว่าโอเคไหมก็ไม่รู้นะแต่ว่า ตามที่ดูมาก็แล้วแต่ FC อ่ะ ว่าโอเคประมาณไหนเนาะ แล้วก็
ไม่เอ็นเอียง
อยู่ประมาณนี้โอ้แต่ช่างเหรอ
แต่ช่างไม่เอ็นเอียง
ในโซนนี้ก็จะมีเลข4เลข1ถ้าตามรูปภาพมันจะมีเลข4เลข1เลข5เลขโอ ให้เลขทั้ง5ตัวแล้วได้เอาได้แค่2ตัว แต่ข้างบนน่าจะเกี่ยวตัวนี้แหละน่าจะเกี่ยวกับ เลขบนนะ ถือว่าตัวนี้อยู่บน อันนี้อยู่ล่างไปแบบนี้เบื้องต้นเราแยกเป็นส่วนบางทีแล้วเราพลาดนะเราไม่แยกบนแยกล่างเราแยกกระถูกกันเต็มนะ พลาดเนาะเราก็ชี้อยู่แต่ว่าเราเอาไม่ได้อะ3เขามาอยู่ล่างแบบนี้ เดี๋ยวจะโม้อะไรอีกเนาะ โลโก้ของปปส.หมายเลข แจ้ง1386โอเค ปีที่แล้วออก605ใช่ไหม
ใช่ครับ 16
ล่างออก 16ปีที่แล้ว มันเข้าเลข0แล้ว และครั้งสุดท้ายเมื่อกี้งวดเมื่อกี้ออก0อีก ผมตามจริงก็ถ้าไม่มีไอ้กลมๆ ผมเดาว่ามันมีโอกาสมาล่างอ่ะเพราะว่า0บนแล้วมันน่าจะลงมาล่างบ้างเลยเนี่ย เดาไปก่อนแล้วก็กลุ่มบนนี่ปกติหวยงวดนี้ ตามผมคิดผมเดานะหวยจะออกสูงหน่อย ถ้าไปกลุ่ม9เราก็จะเห็นอยู่ประมาณเลขโหลก็795เนาะ เราก็ยังแปลไปไม่ได้เพราะปกก็ไม่ได้เขียนให้มา แล้วก็มีแต่กลุ่มนี้ที่เรา กลุ่มที่เรารอคอยอ่ะมันจะเป็นไปได้หรือจะออกเบิ้ล ใช้หลักร้อยกับหลักสิบตัวเดียวกันหรือเปล่าแบบนี้นั่งคิดอยู่ เพราะมีเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะไปได้หมด ถ้าเป็นเลขหาบก็โอ้โหตัวนี้ต้องหานะ หมายความว่าเลขอะไรแบบนี้ต้องหาให้เจอก่อนว่าถ้าเป็นเลขหาบจะเป็นเลขอะไรแบบนี้นะ มันต้องมีข้อมูลนะไม่งั้นเราก็ยืนยันไม่ได้ นี่พอจะรู้เขาว่าอยู่ประมาณนี้แล้วเลยเขียนอาจารย์แม่มาผมตัดสินใจหลายวันอยู่นั่นนี่
กี่วันนะ วันนี้วันที่22
โค้งมันนิดหน่อยผมยังตัดสินใจไม่ได้ว่าเขาจะทำอะไรแบบนี้ หกอ่ะ สองลงล่างไปหรือเปล่านี่หกยังจะมาหรือเปล่าหกจะมายังไง แต่นี้ผมนั่งคิดอยู่นะเดี๋ยวใจเย็นๆก่อน ให้มันชัดเจนดีกว่าค่อยๆค่อย
แล้ว มาแล้ว
ๆค่อยๆพูดเนาะ ง่ายเกินไปเนาะ เห็นพญานาค ถ้าพญานาคส่วนมากผมจะตีให้19เลยนะพญานาค
นี่ไง
ถ้าหนึ่งตนนะ8668จะออกลงล่างไหมไม่แน่อาจจะตรงบนเต็มๆอ่ะ มันมีสูตรอยู่
นี่ไง สามตัวเลย
14กับ15ได้ไหมถ้าเราดูตามไปนิ้วน่าจะได้อยู่ น่าจะพอได้อยู่ เอ๊ ฝันว่าอุจจาระ เต็มกางเกงก็ส่วนมากจะมีโชคเกี่ยวกับเลขศูนย์นะผมพูดให้อย่างเงี้ย
มีโชค มีโชคจริง
ถ้าอุจจาระราดกางเกงอ่ะ
ใช่
จะมีโชคเกี่ยวกับเลขศูนย์ ให้ซื้อเลขศูนย์ติดไว้จะถูกอ่ะตามที่ผมเจอมานะให้กันนี่แหละเนาะ <laughs> กรอบนี้ผมชอบมากเลยแต่เราเอาไม่ได้มันก็ชัดๆนี่5540
เรามาถูกทางแล้วสองตัว
045นี่
เราไม่ได้แทรกกรอบ
ไปออก 504เราไปเชียร์นี่
แมน
30770 <laughs> มันก็บรรทัดเดียวเองเนาะ
ใช่
พยายามจะหากรอบแบบนี้อีกงวดนี้แต่พยายามอยู่ เดี๋ยวหาที่ต่อก่อนนะสายโมถ้าหาเจอผม ไม่แน่มันอาจจะมีมุกใหม่เรื่อยๆอาจจะไม่เหมือนเดิมหรอก168ก็โอเคแล้วเอ้า
มีคนชอบด้วยเหรอ
<laughs> แล้วมีคนชอบด้วยเหรอ แต่ส่วนมากภาคนี้หวยเราจะผิดแต้มนะ
ครับ
ถ้าเลยเขียนปั๊บผิดแต้มอ่ะ มันต้องการรู้3งวดซ้อนแล้วที่ผิดแต้มเนาะ
ต้องคิดดีๆว่ามันจะขึ้นหรือลง